ได้
โอ้โอ้โอ้ อืม แซ่บ
แข็งติ
อืมบ่แข็ง สิมีกันหนึ่งได้บ่
ได้
ฉันบ่ให้ขี้ที่ใส่ขี้กับสิขี้ที่ ตีขี้ที่กับตีคือกัน
อย่าเพิ่งหนูกินก้อนหนูกินก้อนเดี๋ยวหนูจะกิน
เวลาตีไป เอาขนมบ้านขี้กับสิขี้ที่ใส่ตี อันบ่แบ่งอ่ะ
อ่ะ
แบ่งบ่ บ่ขี้ที่แต่
อืม
มันคือหยาบๆแท้
พี่เงียบซื้อมา
ฮะ อืมซื้อมาจากไหน
ซื้อมาจาก พูน
เจ้
อืม
มันเป็นตาแซ่บแท้ ยำแม่เธอเป็นตาแซ่บแต่ตี้ เอาไปกินบ้านได้บ่เนี่ย หรือกี้หิวข้าว กี้หิวข้าวบ่ป่ะฮะกี้ก็เป็นตาแซ่บซุอย่างมากินน้ำแน่ กินน้ำอีกแน่ อ๋อ มันหยาบ กะก็บ่ออก เบิ่ง <laughs> เป็นไป ว้า มันหยาบคัก
ไม่ต้องกินในฟัน มันหยาบอ่ะ
ทิม แม่นางก็
ไม่กินมันหยาบ
บอกไผบ่กินอ่ะ
ไม่กินละ
<laughs> บ่ต้องกินจังซั่น <laughs>